สวัสดีครับ ผมณอันหรือ Chamnan Kongkanta ครับจากช่องชื่อเดียวกันเลยครับ Chamnan Kongkanta ครับมาทำวิดีโออุทธรณ์นะครับเนื่องจากตอนนี้ช่องผมไม่สามารถสร้างรายได้นะครับ เนื่องจาก พบว่า ช่องดังกล่าวไม่เป็นไปตามนโยบายการสร้างรายได้ของช่อง YouTube นะครับจากการตรวจสอบเราพบว่าช่องของคุณมีสิ่งดังต่อไปนี้คือเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่ ช่องใช้เนื้อหาของบุคคลอื่นโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ที่เพิ่มคุณค่าสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายการทำงานของช่องผมนะครับ ว่าทำงานยังไงนะครับแล้วก็ มีลักษณะ ทำไมถึงมีการซ้ำกันบ้างอะไรนะครับ คืออันดับแรกเนี่ย ช่องผมคือผมทำงานที่ร้านปิยนัทครับซึ่งเป็นร้านขายเครื่องเสียง ครับ และคลิปส่วนใหญ่ของผมเนี่ยผม จะเป็นการอัดคลิป ชุดเครื่องเสียงนะครับที่ขายไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆนะครับมาจัดชุดกับลำโพง มันก็จะมี อะไรที่ค่อนข้างซ้ำเนื่องจากอาจจะเป็นแบรนด์เดิมๆหรือว่า ลำโพงเดิมๆนะครับมันเลยอาจมีการซ้ำกันได้บ้างนะครับอันดับแรกเราก็หลีกเลี่ยงการติดลิขสิทธิ์ด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนอันดับ2เนี่ยผมใช้วิดีโอบางอย่างของเจ้าของสินค้านะครับเจ้าของแบรนด์ที่เขาอาจจะทำวิดีโอ มาเพื่อโปรโมทสินค้า ของเขาเองนะครับแล้วผมก็เอามาอาจจะแก้ไขบางส่วนแล้วก็เอามาลงในช่องของผมเอง เพื่อบางทีอาจจะส่งให้ลูกค้าดูบ้างอะไรอย่างนั้นครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูว่าวิธีการทำงานของผมมีอย่างไรบ้างนะครับ ครับผมอย่างคลิปแรกที่จะอธิบายให้ดูนี้ก็นะครับให้แสดงให้เห็นว่าที่หน้าร้านเนี่ยจะมีจุดเทสอยู่3จุดที่ผมถ่ายบ่อยๆนะครับอย่างจุดที่1จุดนี้ นะครับแล้วก็จุดที่2เป็นจุดนี้ นะครับ จุดที่3นะครับก็จะเป็นจุดตรงนี้ นะครับซึ่ง system ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นครับแล้วก็ เราจะมีการเปลี่ยนแปลง system ไปเรื่อยแต่เพลงอาจจะซ้ำเดิม ครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่ใช้ในการทดสอบบ่อยๆ นะครับก็จะเป็นห้องนี้ครับผม ครับเป็นห้องทดสอบ home theater ซึ่งอันนี้อาจจะซ้ำบ่อยมากเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วก็แอมอาจจะมีไม่กี่ยี่ห้อ แล้วลำโพงไม่กี่ยี่ห้อนะครับ มันก็จะวนเวียนกันไป ครับก็จะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมใช้บ่อยๆ ในการ test เสียงชุด home theater นะครับผม มันจึงอาจจะมีคลิปที่ซ้ำกันบ้าง นะครับ และไม่แน่ใจว่าอาจจะไปซ้ำคลิปที่ท่านอื่นได้ใช้ test หรือไม่นะครับ ครับและ โปรแกรมในการตัดต่อ นะครับ ผมก็ใช้ Movavi นะครับซึ่งส่วนใหญ่ตัดต่อในคลิปที่ไป ติดตั้งบ้านลูกค้านะครับ ใช้มือถือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาแล้วก็มาตัดต่อเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่การเดินทางนะครับถึงการประกอบชุด system ครับการเดินสายจน test เสียงออกมานะครับก็จะไว้ส่งให้ลูกค้าดูเวลามีท่านใดสนใจนะครับว่าต้องการติดตั้งชุดเครื่องเสียงเนี่ยเรามีทีมงานแบบนี้ทำงานแบบนี้นะครับให้เขาเห็นภาพนั่นเอง นะครับโปรแกรมนี้ก็จะไว้ตัดต่อคลิปแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคลิปทดสอบส่วนใหญ่ก็ใช้มือถือตั้งขาตั้ง ถ่ายเฉยๆ นะครับ แล้วก็จะมีบางคลิปยุคนี้ที่เป็นคลิป short นะครับก็ไปงานเครื่องเสียงเงี้ยครับมันอาจจะซ้ำอยู่ที่ system เดียวเพราะว่าผมนั่งเฝ้าแต่ห้องนั้นห้องเดียวไม่ได้ออกไปไหนก็อาจจะมีคลิปนั้นออกมาถึง 4-5 คลิปประมาณนั้นมันอาจจะมีซ้ำกันบ้างนะครับ อาจจะมีหน้าตาซ้ำแต่เพลงอาจจะแตกต่างไป นะครับแล้วก็ คลิป short มันเป็นการกระจายให้คนรู้จักช่องได้ง่ายก็เลยอาจจะมีการถ่ายซ้ำกับคลิปที่ถ่ายทดสอบบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ต้องขอความกรุณาทาง YouTube นะครับช่วยพิจารณาในการสร้างรายได้ของผมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ